สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ดัดแปลง เปลี่ยนสาแหลกใหม่นะครับเพราะว่า สาแหลกตัวของเก่าไทตั่นเนี่ยมันเล็กติดเดียว ใช้น็อตเบอร์19นะครับแล้วก็เป็นสาแหลกเล็ก ซึ่งความแข็งแรงแทบจะมีน้อยมากนะฮะ ก็เลยจะเปลี่ยนสาแหลกให้มันใหญ่กว่านี้อีกเบอร์หนึ่ง ซึ่งตัวของเก่าเนี่ยมันเป็นแค่เบอร์19แล้วก็เล็กมากเลย ขันออกขันเข้านิดเดียวขาดละ หรือไม่ก็ ถ้าเราขันตึง ตึงมากๆนะฮะ เดี๋ยวแหนบมันก็บิดอีกเพราะว่ามันตึงแต่ว่า เนื่องจาก สาแหลกมันเล็กเนี่ยขันตึงมากเกินก็ขาด ขันตึงไม่จัดก็แหนบก็บิดอีกฮะเป็นสาเหตุที่ทำให้แหนบเราบิดได้เพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะมาแปลง เพื่อใส่สาแหลกใหญ่นะฮะก่อนอื่นที่เราจะแปลงก็ เราต้องเจาะฐานเต้าแหนบใหม่นะครับเพราะฐานเต้าแหนบเนี่ย ฐานของมันเนี่ยมันจะพอดีกับน็อตตัวเก่า นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ช่างเขาก็จะต้อง ดัดแปลงฐานเต้าแหนบนิดนึง อันนี้ก็เป็นการดัดแปลงนะฮะเพื่อให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็เพื่อไม่ให้แหนบมันบิดด้วยนะครับถ้าเราขันได้ตึงเนี่ยแหนบมันจะค่อนข้างที่จะไม่บิด นี่ครับ ฐานเต้าแหนบของ เดิมนะฮะ ตัวนี้มันก็ รูมันจะเล็กเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ แท่นเจาะตัวนี้นะครับเพื่อให้รูมันใหญ่ขึ้น แล้วก็ฟ้านรูมันนิดนึง เพื่อให้ใส่เบอร์ใหญ่ แบบนี้ได้นะฮะ ตอนนี้ยังใส่ไม่ได้ ฟ้านนิดเดียวครับ ถ้าเราฟ้านรูใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะใส่สแลกที่เป็นเบอร์ใหญ่กว่าเดิมได้ สแลกของเก่าเป็นน็อตแค่เบอร์19ตัวนี้นะครับเล็ก เปรียบเทียบแล้วก็เล็กมาก ตัวของใหม่เนี่ยจะเบอร์21หัวน็อตจะเบอร์21จะตัวใหญ่กว่า ความแข็งแรงก็จะมีมากกว่า ฟันนิดเดียวครับฟันนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยว ฟันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนดูนะฮะว่า เราก็ดัดแปลงแบบง่ายๆครับ ใช้วิธีการฟ้านรูนิดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 21 จะใหญ่กว่า นี่ให้ดูนิดนึง ช่างก็ขวานโรไป ขวานนิดเดียว <laughs> ช่างใจร้อนครับฝืน ร้านนี้เปิดเร็วครับสงกรานต์เขายังไปเที่ยวกันอยู่เลย ร้านนี้เปิดก่อนเพื่อนเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีร้านเปิด เมื่อฟ้าเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะใส่เป็นสแลกตัวใหญ่ได้ละให้ดูนะครับ นี่ครับสแลกก็จะใส่ตัวใหญ่ได้ขึ้นนะฮะฟ้านิดเดียวครับ ทีนี้สแลกก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่า สแลกตัวเดิมนั้นเล็กนิดเดียวเห็นไหมครับถ้าเปรียบเทียบกัน เล็กมาก จะเป็นเบอร์ 19ใช้น็อตขันเบอร์ 19ตัวนี้จะใช้เบอร์ 21ขันก็ถือว่าจะใหญ่กว่าเยอะนึง ใหญ่กว่าเยอะ เราก็จะ ขันได้เต็มที่แล้วก็จะทำให้แหนบไม่บิดด้วยไม่งั้นแหนบมันบิดอยู่เรื่อยเลย ถ้าจะให้ดีก็ต้องทำตัวกันแหนบบิดด้วย ถึงจะดี เรียบร้อยแค่นี้ก็ ใช้ได้ เรียบร้อย ไทตั่นครับ ไทตั่นนี่สาแหลกของเดิมก็จะเป็น น็อตตัวเล็กๆไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่ เนี่ยของเดิมเดี๋ยวเอาออกหมดเลยครับเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเอาออกเนี่ยเพราะว่า สาแหลกมันบิดเรื่อยครับ พอเราขันตึงยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็หย่อนอีกพอขันตึงแล้วเดี๋ยวมันก็หย่อนอีกเนี่ยมันจะทำให้เป็น มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แหนบเราบิดด้วยเห็นไหมฮะแหนบบิดเยอะมากเลย แล้วก็ที่แหนบบิดเนี่ยนะฮะ มันจะมีผลเสีย เพราะว่าแหนบไทตั่นนี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง เมื่อแหนบบิดเนี่ยนะครับเนี่ยดูเลยดูลักษณะที่แหนบมันบิดนะครับให้ดู บิดจนไปนั่งอยู่บนคัสซีนี่เลยครับ เห็นไหมฮะมีแล้วคัสซีมีรอยนั่งของแหนบอยู่เลย <laughs> เนี่ยครับมันจะมาเกยคัสซีพอแหนบเราบิดปุ๊บเนี่ยช่วงนี้ก็จะมาเกยกับคัสซีอยู่ ทำให้คัสซีเยินหมดเลยฮะเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องตีให้มันตรงเพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในใต้เบ้าแหนบนะฮะ เนี่ยครับ ครั้งนี้ผมตีแล้วนะฮะตีให้มันตรงละแต่ว่ายังไม่ได้ตรงสักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องตีกลับมาอีกนิดนึงเพื่อให้ แหนบตัวนี้นะครับมันเข้าไปอยู่ในเบ้าด้านบน ถ้ามันไม่อยู่ในเบ้าด้านบนเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าไปเกยคัสซี เห็นไหมฮะช่วงคัสซีนี่ขาววับเลย พยายามต้องให้แหนบมันตรงนะครับ บิดไม่ได้ ดูข้างนี้ดิ <laughs> เห็นไหมฮะ แหนบมันก็จะเป็นนั่งอยู่กับคัสซีเนี่ยทำให้คัสซีเยินเลย ซึ่งแหนบมันบิดเยอะมาก เราเอาไปแก้ไขแล้วเอาไปแก้ไขอีกเอาไปแก้ไขแล้วเอาไปแก้ไขอีกตีแหนบแล้วตีแหนบอีกตีแหนบแล้วตีแหนบอีกมันก็ยังบิดนะครับเพราะว่าสาเหตุมันมาจาก สาแหลกมันขันไม่แน่น ซึ่งสาแหลกมันเล็กเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ขันตึงแล้วแต่ว่ามันก็ไม่แน่นสักเท่าไหร่ มันก็จะทำให้รถเรา แหนบบิดอยู่เรื่อย เห็นไหมครับ แหนบจะมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ปกติแล้วแหนบมันจะต้องเข้าไปอยู่ในเบ้านะครับไม่ให้แหนบมันมานั่ง กับคัสซี นั่งจนคัสซีเยินเลยครับดูดิฮะ โอเคเดี๋ยว ช่างกำลังไปดู สาแหลกแล้ว มิตซูบิชิไทตั่นนะครับสามารถแปลงใส่สาแหลกใหญ่ได้ โดยการที่ เราต้องเจาะรูตัวเต้าแหนบใหม่นะครับ นี่ก็คือเต้าแหนบของมัน เราก็ฟันรูนิดนึงเพราะว่าของเดิมเนี่ย มันเป็นสาแหลกมันจะเล็กนิดเดียว ก็คือเป็นเบอร์19ตัวนี้แหละครับน็อตเบอร์19นี่ครับน็อตมัน ส่วนน็อตตัวใหม่นี่ก็จะเป็นน็อตเบอร์21ก็คือสาแหลกมันก็จะใหญ่กว่านะ เมื่อสาแหลกมันใหญ่กว่าเนี่ยความแข็งแรงมันก็จะมีมากกว่า เห็นไหมฮะน็อตเล็กกว่ากันเยอะเลย ตัวใหม่จะเป็นเบอร์ 21 แล้วก็สาแหลกก็จะใหญ่ขึ้น ทำให้เราขัน แหนบได้แน่นขึ้น โอเค เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมเป็นคลิปต่อไปครับ มิตซูบิชิไทตั่นนะครับ สามารถแปลง ใส่สาแหลกใหญ่ได้ วิธีแบบง่ายๆ แค่เพียง ฝานรูใหม่นิดเดียวเองแล้วก็หาสาแหลกที่ มันเบอร์เดียวกับตัวนี้นะครับที่ความกว้างให้มันเท่ากับตัวเก่า แค่นั้นเอง แล้วก็ขันให้แน่นตีให้แน่นเหมือนเดิมตั้งแหนบให้ตรง ทีนี้แหนบก็จะมีโอกาสบิดได้น้อยครับ ไม่งั้นแหนบมันจะบิดอยู่เรื่อยเลยครับเห็นไหมครับ บิดเยอะมาก โอเคเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้าแปลงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่ง ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากแชร์ได้นะครับ บ๊ายบายครับรักนะจุ๊บจุ๊บ